สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ มาสอบถามแล้ว สอบถามคนขับแล้ว ลูกพี่บอกว่าอ่านตามตัวหนังสือเลย <laughs> แกก็ บอกว่างั้นครับ น่าจะ อะไรล่ะ XCMG ว่างั้นเนาะ ใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ XE 215 C ไม่ค่อยมีครับ ไม่ค่อยเห็นครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ดูการทำงานกันเลยครับ ว่า ไปไหนเนาะลูกพี่เนาะ เติมน้ำมันเสร็จก็ลุยงานต่อครับ เนี่ย ถอยนิดนึงครับ เดี๋ยวเคียงทางเขา <laughs> เสียงมวลไพเราะครับ ชูเลยครับ เสียงนิ่มดีครับ เสียงนิ่มนวล เสียงเหมือนใน อะไรล่ะ โอ้ ดินแข็งครับ ดินแข็ง ดังควกควกเลยครับ โอ้ ขูดเจอดินแข็งครับ ดินดาน ดิน แดงคล้ายๆหินนะ ดินดาน แกไม่เจาะเลยครับ แกไม่เจาะ เอาแค่นี้พอครับ โอ้ ฟังเสียงเลย เสียวแขวเลยครับพี่น้อง ขวกขวกเลยครับ เคลือดเคลือดเลยครับ CMG XCMG XE 215 น่าจะเป็น215แรง CC มันน่าจะเป็นแรงครับ โอ้ เจาะเข้าไหมเนี่ย น่าจะเข้าอยู่นะ แต่ว่าแกไม่เจาะ รถใหญ่ขนาดใหญ่ เปิดฝาข้างประตูคนขับเปิดขับเลยครับ แอร์ตายครับ <laughs> คนขับนี่บนเลยครับ แขนข้างหนึ่งดำแขนข้างหนึ่งขาว ข้างอยู่ข้างในนี่ขาวเลยแขน <laughs> แขนแก แขนคนขับนะครับ โอ้ ดังขวกๆเลยครับ โอ้ เสียวฟันเลยครับ ตอนนี้น่าจะเก็บดินตรงนี้ เอาไป ไว้ปากทางขึ้นบ่อครับ คงจะเอาไปแต่งขอบสระนะครับ แต่ก่อนน้องตรงนี้นี่ผมเคยมาตกปลานะครับแถวบ้านผมนี่ ปลานี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ปลาตะเพียนปลา ยี่สกตัวละ10 กว่าโล วันที่ เขาสูบน้ำออกจากบ่อผมไม่ได้มานะครับ เสียดายเลย เห็น ชาวบ้านบอกว่า มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ ได้กันเยอะครับ โคตรชิลเลยครับคนขับ <laughs> หน้าตาแกนี่โคตรชิลเลย ขับแบบสบายๆครับ แต่ไม่สบายเพราะแอร์พัง พัดลมแอร์พังแกบอกไว้ ตอนที่แรกผมมาถ่ายยืนอยู่ บนนู้นครับเนี่ยบน คูหนองเนี่ย ขอบคูสระ นึกว่ามี รถขุดแค่4 คัน ลงมาข้างล่าง มี1 คันครับ จอดอยู่โน่น2 คันนี้ครับ แล้วก็3 4 5มี5 คันครับ โน่นครับ รถขุด5 คันครับ ตรงโน้นคน ผู้ชมเยอะครับ อยู่บน อัฒจันทร์ครับ FC เยอะครับ FC <laughs> ไม่ใช่ FC ผมนะครับ เป็น FC รถขุด ชาวบ้านครับ ชาวบ้านมาดูรถขุดสระครับ สวดทรงองค์เอวของแกนี่สุดๆเลยครับนี่ ดู บึกบึนดีครับ ดูหนาๆดี คล้ายๆกับไอ้ อะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะเหลืองๆอ่ะ เสียงก็คล้ายๆกันเลย โอ้กระแทกแห้งเลยวะ ปล่อยโผลงทิมมงพื้นเลย เสียงยังแน่นๆครับยังไม่มีอะไรหลวม น่าจะเป็นรถใหม่ๆอยู่นะครับ ยังไม่มีกึกลึกกักลักเลยครับ ยกล้อเลยครับ โอ้ ดินแข็งแข็ง ถ้าเจาะดินในแดงๆเข้านี่แล้ว สบายเลยครับข้างล่าง ผ่าน ทะลุลงไปได้โอเคเลยครับ โอ้เป็นแผ่นเลย โอ้ ไหลเลยครับ เจอแข็งแข็ง ถึงกับโยกเลยครับ เจอดินแข็งครับ วัดกันเลยครับงัดกันเลย โอ้โหดูสิครับเป็นแผ่นเลยครับ งัดเลยครับงัดเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห แน่นอนจริง อือหือ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยครับ 215ครับ ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลย สบายสบายครับ งัดขึ้นอย่างเดียวเลย แน่นอนจริงๆครับ สำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่กดแล้วติดตามแล้วก็ กดถูกใจแล้วก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม คลิปของผมครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามกดถูกใจนะครับ อะไรที่ ไม่รู้ผิดพลาดไปก็แนะนำได้ครับ เรื่องยี่ห้อเรื่องอะไรของรถ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ จะนำเสนอแล้วก็ จะศึกษาอีก ไปเรื่อยครับ เป็นน้องใหม่ครับ เป็นน้องใหม่ในวงการครับ ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง หนุ่ยซาวด์ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับ มีทั้งคลิปรถขุด มีทั้งคลิปรถ แทรกเตอร์ ไปเจออะไรผมก็ถ่ายครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวครับ ไม่ได้เจาะจง เจออะไรแปลกๆใหม่ๆก็จะนำเก็บมาฝาก เพื่อนๆให้ได้ดูกันนะครับ สำหรับสิ่งใหม่ๆในช่องยังไม่มีนะครับ ก็จะ หามาลงให้ดูครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจกับยี่ห้อมันครับ คันนี้ ก็อ่านตาม อักษรไปเลย ตามตัวตรงตัวไปเลย นี่ครับ XCMG XCMG มันใช่ไหมเนี่ย ใครรู้ก็ บอกเพื่อเป็นวิชาความรู้หน่อยนะครับ มันใช่หรือเปล่า รุ่นอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะลากันไปด้วยรถขุดนี่เลยครับ XE 215 C KMCG ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ